เซอร์ไพรส์ สมปองเปิดตัวแฟนสาวครั้งแรกแพรรี่ถึงกับแซวเขินหน้าแดง ทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์ไปตามๆกัน เมื่อสมปองนครไธสงได้ไลฟ์สด ติ๊กต็อก คู่กับแพรรี่ไพรวัลย์ และเป็นครั้งแรกที่สมปองเปิดตัวคุณส้มแฟนสาว ที่คบกันมาหลายปีแล้วแต่ไม่ได้ออกสื่อที่ไหน มีเพียงคนสนิทเท่านั้นที่รู้ เพราะไปไหนสมปองจะบอกว่าทีมงาน โดยแพรรี่ยังได้ถามคุณส้มว่าชอบอะไรในตัวสมปองทำเอาคุณส้มถึงกับเขิน จนสมปองต้องชิงตอบว่าดุแต่จริงใจ พูดในสิ่งที่เป็นจริง เหมือนจะเจ้าชู้แต่รักจริง ซึ่งสมปองเผยว่าแพรรี่รู้มา หนึ่งถึงสอง ปีแล้ว ซึ่งหลังจากจบไลฟ์ แพรรี่ก็ได้แคปรูปของสมปองและคุณส้มมาโพสต์แซวในเพจไพวันว่าเซอร์ไพรส์มากค่ะที่ปองพูดในไลฟ์ว่าจะแต่งงานสิ้นปีนี้ น้ำตาจะไหล แต่งงานก่อนน้องได้ไงอะ นอกจากนี้ยังได้มีการโพสต์ข้อความอีกว่า ดีใจกับพี่ชายด้วยนะคะที่มีคนของใจคอยดูแลอยู่ใกล้ๆแล้ว และอย่างที่ได้รับปากในไลฟ์สดเมื่อกี้ว่าถ้าพี่ปองมีสมปองจูเนียร์เมื่อไหร่ ดิฉันจะขับรถหอบเงินไปรับขวัญหลานทันที หนึ่งแสน บาทค่ะ ท่ามกลางความยินดีของชาวเน็ตหลายคนที่ทราบเรื่องเซอร์ไพรส์นี้ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ